สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนำโชค Channel ค่ะ เอ่อ เจอกันวันอังคารที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง สองห้าหกห้า ค่ะ มีแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบ มาฝากนะคะ ก็ก่อนไปชมตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทาง ก็ไม่ได้การันตีตัวเลขว่าต้องเข้านะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด ก่อนลงทุนทุกครั้ง ก็พินิจพิจารณาดูก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนัน ชมเพื่อความบันเทิงค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ไม่เจอกันประมาณสองวันเนาะ ก็ช่องนำโชค พาน้องๆไปกินเลี้ยงปีใหม่น็อกสองวันรวดเลยค่ะ ก็สนุกสนานกันไป ก่อนจะเดี๋ยวถ้าลงได้เดี๋ยวจะลง เอ่อ คลิปไปกินเลี้ยงปีใหม่ให้ชมนะคะ แต่ถ้ามีลิขสิทธิ์อย่างอื่นก็ต้องไปดูก่อนว่าถ่ายวิดีโอไว้มีอะไรในในวิดีโอบ้าง เพราะว่ามันต้องแคนเซิลเนาะ บางรายการทำให้มองไม่เห็นภาพ บางต้องไปดัดแปลงปรับแต่งนิดนึงค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขชมคลิปด้วยความสุขนะคะ อย่าคิดอะไรมาก อย่าเครียด เพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุด ก็ดูไปเรื่อยๆ ถ้าชอบก็ลงทุนไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ไม่ว่ากัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ